ทายตัวละครอนิเมะจากคุณสมบัติเป็นหุ่นยนต์
ไอ้เหี้ยอีวานเกเลียน
ไม่ใช่ร่างกายแข็งมาก
ฮะ
หุ่นยนต์ร่าง
ร่างกายแข็งมากเป็นหุ่นยนต์โดเรมอนไปก่อนเอาไปก่อนนึกไม่ออก
อ่ะถูกต้อง
ไอ้
ถูกเลย
จริงไหมเนี่ย
โอ้กูตอบกันไม่ถูกเหรอ
ผมสีขาว
แค่น้ำแข็งอะ ตอบอินุยฉาไปก่อนดีกว่าเปลี่ยนเรื่องเลย
พิษมีฝีมือ
นี่ มันก็มีฝีมือกันหมดแล้วเปล่า
เทพนิกะ
พิษผ้าปิดตา
เฮ้ยโกโจ
ถูกต้องอ่า เป็นสัตว์
เจ้าขุนทองมั้ง
นกกาโบยบิน
ไม่ใช่พูดได้
เนียดถูก
พิษ
นี่ทำหน้าตกใจทำไมเล่า
ไอสัตว์โปเกมอนไม่ใช่สัตว์
ตัวเล็ก
เออชอปเปอร์ไปตลกผมไม่ได้
คัปเปอร์มันเล็กแล้วเหรอ
อืม ถูก
เคลเบลอสในซากุระ
พิษ
ตัวอะไรอ่ะ
มีเขา
ชอปเปอร์ไง
ถูกต้อง
เอาดิ
ไอ้เหี้ยไว้ชอปเปอร์จริง เออตัวเป็นเท่านี้
ถ้าเทียบกับเพื่อนๆมันก็
มันเล็ก เอ่อเล็กสุดเล็กสุด
อ่า